เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ที่โคกหนองนามณฑลทหารบกที่ 19 ค่ายกฤษศิวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีพัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 19 ราชองครักษ์ แคท 904 พร้อมด้วยคุณดลยพร ศิริรักษ์ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 19 สมาชิกสมาคมแม่บ้าน กำลังพลจิตอาสา ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าว ตามโครงการ ปลูกวันแม่ เกี่ยววันพ่อ พื้นที่ 3 ไร่ เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม 2564 อีกทั้งได้ร่วมกันหว่านเมล็ดปอเทือง พื้นที่แปลงนาหลังเก็บเกี่ยว พื้นที่ 6 ไร่ เพื่อไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสด บำรุงดิน พร้อมปลูกต้นมะค่าโมง สร้างระบบนิเวศให้กับพื้นที่ เนื่องในวันดินโลก วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน